สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนทุกคนทุกคนเนาะ
ได้เลยมีดนะ
มื้อนี้ ว่าสิตึกแหมาลาบมันยังแหก็บ่เป็นตาพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินซ้ำ
เข้ามันก็ขาดไปเลยเอา
ใส่จองหน่อยแข็ง
ฮะ ตัวแข็งหายไปไหนจาก ว่าได้เสียเอาเมียน
ๆโอ้ย
ดูไปส่งก่อน แม่คือกัน
มันได้สิได้ใส่ใส่ไปเอาเข้าไว้
นี่ว่าแล้วก็ลองก่อน
นี่ ได้เมนูเดียวพี่น้องได้ปลาตัวเดียวได้เมนู ง่ายๆซะก่อนพี่น้องเอ้ย ง่ายๆซะก่อน ซุปดอกสังนี่ดอกสัง ที่เฮาอั่นไปเก็บมามื้อนั่นแหละนี่เห็นบ่ ดอกสังเอาปรุงเรียบร้อยแล้วมีข้าวคั่วมีพริกป่นมีแป้งนัวน้ำปลา เหลือแต่ปลาแดกเนาะลืมลืมลืม ขาดบ่ได้เด้อปลาแดก เราจะเอาสูตรตำใส่กันเลยพี่น้อง บ่หลายอะ สิบ่ได้มีหยังหลายขั้นตอนดอก ตำใส่กันเลยซิมเบิ่งกับปรุงรสกินเลย นี่
เอ๊ะ
ไผล่ะ ตลาดบ่ ตลาดน้อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตลาดน้อยมาตลาดน้อยมา ทำเป็นวัดบ่
มากินยังลูก
ทำดีกินหยังไปเหลือกเอาเด้อ
มาให้แม่อุ้มมา อืม
กินหยังเนาะ
อืม
ตลาดน้อยมา
ดมดอกดมรถไปแล้ว
ดมไข่แล้วกันบ่ไปขี้หลัก <laughs> ขี้หลักนี่
นี่จะปาดว่ามันนะแซ่บแซ่บมัน
ข้าวปาดมื้อน่ะแซ่บเนาะ
อ๋อ
แซ่บบ่
อืม
เออเจ้านี่แซ่บมันหอมใบเตย
เออแซ่บอยู่เฮาก็ว่าเอาเฮ็ด มันแซ่บเขาก็อยากแล้วก็บ่แซ่บว่าสิซื้อแต่เดียวนะ
อืม แม่น
แมน
แม่นบ่
มันอันนั้นดีมันมันแข็งดีนะกันนวล
บางเจ้าน่ะคมบีน้ำตาลคมคมนะ
แม่นบ่
สิเบิดแหละ
อืม
บ่ทันอันฮอดไสอันสิเบิดแหละขายดีแฮงเนาะ
แม่นบางเป็น
เขากล้องนี่ยัง
ผัดกะเพราหมู
ไวเลยประมาณเก้าโมงปลายสิได้กลับแล้วนี่นะ
เพราะว่าเป็นบางมื้อบางมื้อก็คือว่าหั้นแหละ ขายยากมันก็แล้วแต่เป็นบางช่วงอะนะ
อืม อืม
เออ
ช่วงนี้คือสิเขาซื้อดีเนาะแบบว่ามาบางเลย
แม่น
เฮ้ยเฮ้ยปีโป้
เต้าหู้
โอ้ถั่วนะ
งามไหม
เดี๋ยวต่อไปก็สิของเจ้าของแล้วล่ะมัน
อืม ติดใหม่ๆเลย
อืม
งามเนาะมัน
ของกระปลูกอยู่ห้ากระปิ่นนี่
มันบ่แม่นถั่วปากช่องได้
ตัวเจ้า
ถั่ว
ตัว
บ่ถั่วเขานี่แหละเขา ผางมาขาย
อ๋อ
อืม
ครับมันสดเนาะว่าง่ายๆเบิ่งก็รู้ขวดมัน
อืม
อืม
มันก็เป็นตากินเนาะ
แม่นมันสด
คันมันค้างคืนมันก็บ่ปานใดหั้นนะ
แม่น
เออ
อันนี้มันยังจะสดกรอบๆเนาะพอกินนะ
แม่นเบิ่ง
โอ้ยสิได้บ่มียานางนี่
บ่มีอันเมื่อวานนี้เฮาก็เฮามาอยู่บ่วะ
มาอยู่บ่วาน
ว่านนี้มีบ่
บ่ได้มาวาน
มื้ออื่นจังแกงบ่ได้บ่
เออมื้ออื่นกันเอามาให้
เดี๋ยวเอาเครื่องแกงบ่
เดี๋ยวเครื่องแกงเครื่อง
เอาเครื่องแกงบ่
เออมื้อมื้ออื่นก็ได้เนาะ
แกงเริ่มจังอยู่
เออเอาเครื่องแกงมื้ออื่นจัง
มื้ออื่นสิเข้าใหม่ โกนำบ่เอา
เอาปลาตะโก้น้ำก็ได้ให้มัน
ปลาดุกปลาดุกพันธุ์บ่
โอ้บริพันธ์ ปลาพอได้กินแน่น้อง
เออแม่นได้เลี้ยงเนาะ
อืม
สองน้องน้องนอกน้องใน
ผมมีแฮตึกมันซื่อๆแฮยังไปอันไปลูกอยู่
เออ สามสิบพัน เออ <laughs> ซื้อเอาด่างแล้ว พันก็ได้ถึกแล้ว
ใส่กระปาดเจ้านี่แซ่บพี่น้อง
ห้ามซื้อ พันสิให้บ่
ฮะแกดูลูกแกเป็นบ่
แกเป็นบ่ลูก อืม
เดี๋ยวมันเป็นกูบ่ได้กินแล้วเหรอ
แกเป็นบ่
แกแก
แกบ่แม่แกมา แกเบิ่ง ต้องจุกคนอีกเหรอนี่ก่อน นี่ นี่นี่จะได้กินเอออ่ะสบายดีพี่น้องอ่ะกินลูกกินตัวไหน กินไหม
จิกให้แน่
กิน
จิกเอาไม่ได้ปะ
ได้พี่น้องอ้าว
เออกินเถอะ
กินมือลูกแซ่บเลย แซ่บบ่ อืม
อืมหว่ำเลยอื้อหือ
อืม อืมอืม เดี๋ยวเอาเรื่องอะไรคือเก่า
โอ้เรียนมาคือเก่าก็ได้เออโอ้ ไปเฮ็ดกินกันไปหน่อย
หายใจก็บ่อยากออกบ่
หวานตันดังมัน
แม่มันล้างหมูเป็นไงแม่ ฉีดล้างหมูแล้ว หายใจโล่งเนาะ
กินข้าวไปน้องสุกแล้ว
ล้างหัวน้ำเออล้างหัวน้ำ
เขาแรก เขาลงไปเลยพี่น้อง เขาแรกเขาเศร้า
ตั้งแม่สิวัดไข่ให้ดู
สบายดีพี่น้อง
วัดไข่บ่
ถ้าเครื่องวัดไข่มาทำหน่อยดู น้ำกินยังทำหน่อย อืม
ล้างหัวน้ำล้างหมูก่อนนะแม่ว่าล้างหมูล้างหัวน้ำมัน
ต้องกินน้ำ
หืม
ล้างที่น้ำอีก
กินกระล่างคือ
คนบ่ได้งอแงเลยคนรู้จักคั่วใช่ไหม
อืม
อืมอันนี้เขาเข้าห้องคนรู้จักคั่ว
ยังหลอกอยู่บ่เครื่อง กดไข่แล้วลูก
อืมเปิดไข่เบิ่งเนาะ
อืม กินไปกี่แห่บ่
เลยมากิน เงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน
นี่ไปก่อนลูกเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
เบิ่งเด้อมันสิจับบ่เชื่อ
มันยังบ่แดงใส่หัวแล้วแม่ก็
แต่เบิ่งฟ้าถ้าฟังเสียงเด้อมันสิตีแต่มันแล้วเด้อ ฟังเสียงเด้อลูกเด้อ ยังยังยังอีกจักหน่อย ตีดเลยไปจัก ยังแลนอยู่ คือบ่ตีจักเทื่อ
มือสวย
ไม่ได้หรอ
ยัง ยังบ่ตี ตีบ่บ่ ตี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 ก่อนตีก่อนแป๊บนึง มีครูเห็นบ่เห็นบ่หมาหน่อยมันเต้นอยู่นะ
อืม ใส่
อือ
สะได้เสียงอ่ะ
ได้บ่
สามสิบเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดจุดห้า
ไข่นะ
ขายแล้ว
ใช่ เธอเบิ่งเด้อเธอเบิ่งเด้อแม่เบิ่งดูเบิ่งแม่ธรรมดาเด้อ ให้แม่วัดเบิ่งดู
เธอ
ไปหาโคตรมันอีกเลยมันสิไปวัดอะไรเงี้ย เป็นวัดปะลูกบ่ โอ้ตัวหอนตก เป็นวัดเนาะ
วัดกันได้แล้ว ไข่เปลี่ยนฤดูแล้วนะ
มันแบบว่า หมกตัวแห้ง
ไข่เปลี่ยนฤดูมันเขาฤดูร้อนแล้ว
เชื่อเชื่อ เชื่อ
โอ้ย กูจะค้อนใส่เลยสักกึกกึกแล้วต้มหมอสักขักเลย มาขอดหลักกันอยู่นี่บอก
เออ ยังเบิ่งหาจะออกไป ไปเปิดลมมาเห็นอันนั้น
กินไปสักก่อน แพ้ผมนี่ แพ้หน่อยมันตึกเวลาสิมันเพิ่งสีจม
อืมมันเบา
อืม
ผ้ามันก็ขาดเออ อันนี้ผูกผ้าน่ะ มาผัดมันผูกผ้า
ปนี้เห็นกับขาดสองฟอง
อันนี้จีค่ะ
อืม เอาได้ต้องเอง
หกสาม เจียวดีแท้ก็คือ กระดูกมันนักเลยใช่อยู่
อาการไข้หวัดเจ็บหัว
อืมมันจะกลัวเป็นเองเลย
น้ำมูกไหลกันดังจาม
กดลงดู กดจะเขาเองดู
ไปกินยาของเรา
ดูดลูกดูดให้ดูดเอง กลืนบ่นี่กลืนลงอืมเก่งเก่งเก่ง
อืมเธอเก่งอล
ตบมือ
จะมือให้ค่ะจะมือให้ค่ะ
ี โอ้คนเก่ง กินน้ำบ่
อยู่มากกัน
กินบ่น้ำ
อยู่มากกันนั่งลิ้นอยู่
อาการขายเห็นเป็น ทำบ่ขายอย่าง กวน การขายเพิ่นก็สิคมดื้อเพิ่นสิลดลง
เราอยากกินน้ำบ่ เออมาสิกิน
สิให้นอนนะขอยผมไม่นอนอย่าคือถอดสินอน
โอ้จังหน่อยถ้านอนน่ะรีรอไปแล้ว
อืม
ไปไม่ได้
ไปเป็นไป
เป็นไปบ่ได้ถึงนอน
ทำไป
เพราะมันยังไปได้อืมธรรมดา
แถบเนาะยานี่เนาะหวานเนาะ ยานี่นะโอ้ยชำดีป่า
ได้บ้าน
คนอยากเศร้า
บ้านผสมคนเป็นยา
อืม เดี๋ยวกดเตี้ยไว้ตรวจพอแล้ว
ไปดิพี่น้อง
ไว้ตรวจ ตรวจบอกเลย ตรวจคนน้อยนี่เด้นี่ แปะบ่แผ่นแผ่นแปะแผ่นแปะบ่
พอกันใหม่เด้อเพียงเด้อสบายดี
มันบ่มักแปะบ่ค่ะเช็ดโตเนาะ เช็ดโตเป็นชุดใหม่เนาะ
ฮะมันยังเย็นอยู่